สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มนะคะจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะเจ็ดเหรียญนะคะ ช่วงนี้การเงินนะคะเขาเรียกว่าคำนวณรายรับรายจ่ายตลอดนะคะ หรือบางคนเรียกว่าทำบัญชีนะคะ จะใช้จะจ่ายอะไรค่อนข้างละเอียดและก็รอบคอบนะคะนะใครหลายๆคนเขาเรียกว่าคิดมากคิดเยอะนะคะ คิดในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะพักผ่อนน้อยนะคะ ตื่นเช้านอนดึกนะคะ ช่วงนี้ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ มีดวงลงทุนนะคะ บางคนอาจจะคำนวณในเรื่องของการเขาเรียกว่าการลงทุนก็ได้นะคะนะการลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจ หรือบางคนมีโอกาสเปลี่ยนรถใหม่ได้ด้วยนะคะ ซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่หรือรีไฟแนนซ์รถใหม่นะคะ The Death นะคะ จบอีกสิ่งหนึ่งเริ่มต้นใหม่อีกสิ่งหนึ่งนะคะ ช่วงนี้นะคะจะได้รับข่าวคราวการป่วยของใครบางคน หรือบางคนมีโอกาสร่วมงานอวมงคลนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองนะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักนะคะ พบคนถูกอกถูกใจนะคะ บางคนเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ โชคลาภนะคะ ยวดยานพาหนะนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขเจ็ดแปดศูนย์สามนะคะ เจ็ดแปดศูนย์สาม ต่อไปคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์หนึ่งไม้เท้านะคะ ช่วงนี้การงานมีโอกาสเริ่มงานนะคะนะการขยันนะคะเขาเรียกว่าการเพียรพยายามนะคะ การกระตือรือร้นนะคะ ใครว่างงานใครรองานนะคะ ช่วงนี้จะได้รับข่าวดีนะคะ แต่เราต้องไม่อยู่เฉยนะคะนะเราเขาเรียกว่าต้องแอคทีฟตัวเองนะคะ และทุกอย่างก็ประสบผลสำเร็จนะคะ เรียกว่ามีโอกาสเริ่มงานใหม่นะคะทำอะไรใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้นะคะโหยการงานมีความมั่นคงนะคะ หรือว่าใครที่ทำอยู่แล้วช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าการงานมีความมั่นคงนะคะ ช่วงนี้บางคนเรียกว่าทำงานทั้งเจ็ดวันนะคะนะการขยันนะคะ เรื่องของการงานโอ้โหงานทั้งนั้นเลยคนวันจันทร์นะคะนะเรียกว่างานงานงานนะคะนะใคร ที่กำลัง รอเรื่องการงานนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าโดดเด่นนะคะบางคนมีโอกาสเติบโตในหน้าที่ของการงานนะคะก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะเอาตัวรอดได้อยู่แล้วนะคะเพราะเราขยันนะคะเราเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่เป็นโสดช่วงนี้นะคะบางคนมีโอกาส พบคนถูกอกถูกใจบางคนเจอกันในสายงานได้นะคะหรือเป็นหัวหน้างานนะคะหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะนะก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์นะคะหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์นะคะ ต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคารหนึ่งถ้วย ช่วงนี้อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะเรียกว่ากินเยอะนะคะมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีโอกาสที่ดีเข้ามาให้นะคะมีโอกาสซื้อรถใหม่นะคะใครที่กำลังมองถึงการเปลี่ยนรถใหม่ซื้อรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่นะคะช่วงนี้นะคะเรียกว่าได้ดีนะคะหรือมีดวงลงทุนนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับธุรกิจก็ได้ด้วยนะคะ สี่ดาบรอเวลานะคะรอจังหวะนะคะรอโอกาสนะคะ The Hermit ผู้หลักผู้ใหญ่รักนะคะช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนถ้าในเรื่องของการงานมีโอกาสเติบโตนะคะในหน้าที่ของการงานนะคะช่วงนี้นะคะ ดวงเดินทางโดดเด่นนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับวัดเกี่ยวข้องกับการทำบุญการให้ทานการบริจาคทานการสวดมนต์การ บวชก็ได้นะคะอุปสมบทก็ได้ปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะช่วงนี้เดินทางไปไหนจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาปกปักรักษาดวงชะตานะคะใครรองานอยู่ช่วงนี้จะได้รับข่าวดีนะคะ เขาเรียกว่าประสบผลสำเร็จนะคะในเรื่องของการงานนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนมีคู่นะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารบางคนอาจจะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนะที่เราเขาเรียกว่าไปบนบานศาลกล่าวไว้ช่วงนี้นะคะก็ไปแก้ให้เรียบร้อยนะคะส่วนทางด้านของ ความรักของคนโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจนะคะมาจากแดนไกลนะคะใจใหญ่ใจถึงใจกว้างนะคะกล้าได้กล้าเสียนะคะโชคลาภนะคะยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขหนึ่งศูนย์สี่เก้านะคะหนึ่งศูนย์สี่เก้า ต่อไปคนวัน พุธ คนวันพุธสิบถ้วย ช่วงนี้คนวันพุธเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันนะคะ ในครอบครัว บางคนเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ จะพูดจะคุยกับใครช่วงนี้นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับร้านอาหารนะคะ สามดาบนะคะ ระวังคำพูดด้วยนะคะ ช่วงนี้ระวังอารมณ์นะคะ คำพูดของเราอาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกของอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เรียกว่าต้องระวังอารมณ์ ต้องระวังความรู้สึกนะคะ ห้าดาบสามดาบนะคะนะ การพูดการขัดแย้งนะคะนะ ความคิดเห็นที่สวนทางกันนะคะ นะ หรือว่าคนอื่นนะคะ ก็มีโอกาสพูดให้เราไม่เข้าหูเราก็ได้นะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่ม การงานวันนี้อาจจะโดนขัดแข้งขัดขานะคะ กับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมกลุ่มนะคะ เราต้องไม่ใจร้อนนะคะ มีโอกาสมีการขัดแย้งได้ หรือการงานวันนี้ก็เรียกว่าล่าช้านะคะทำให้บางคนรู้สึกอึดอัดนะคะ กับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมวันนี้นะคะ อยากออกงานบางคนนะคะนะทำไปบ่นไปก็ได้ด้วยนะคะ เหนื่อยเหนื่อยกับงานมาก็กินกินนะคะ อาหารการกินช่วงนี้นะคะ เรียกว่ากินเยอะนะคะ น้ำหนักตัวมีโอกาสระวังน้ำหนักตัวเกิดขึ้นนะคะนะโดยเฉพาะใครที่ทำงานมาเหนื่อยๆนะคะ ก็ต้องแวะตลาดนะคะ ซื้อของกักตุนนะคะ เต็มตู้เย็นนะคะ อย่างน้อยๆก็ต้องเซเว่นนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะ ช่วงนี้นะคะ มักจะหมดไปกับคนในครอบครัวนะคะ มักจะหมดไปกับอาหารการกินสุขภาพนะคะ ใครดูดบุหรี่นะคะ หรือว่าดื่มน้ำเมา ระวังเกี่ยวข้องกับเจ็บคอนะคะ มีเสมหะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะคะ หายใจเจ็บคอติดขัด บางคนเกี่ยวข้องกับกระดูกก็ได้ด้วยนะคะ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองช่วงนี้นะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ พักผ่อนร่วมกันคนโสดนะคะ จะมีคนเข้ามานะคะ บางคนเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะ จะเข้ามานะคะ โชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขศูนย์ สาม ห้า เก้านะคะ ศูนย์ สาม ห้า เก้า ต่อไปคนวันพฤหัสคนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ สแตรนนะคะ ช่วงนี้ถึกอึดอดทนนะคะ ในเรื่องของการงานรับผิดชอบดีมากนะคะ หรือวันนี้อาจจะมีงานใหญ่ๆเข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบนะคะนะ แต่ทุกอย่างนะคะ ไม่เกินความสามารถของเรานะคะ คนวันพฤหัสเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอดทนนะคะในเรื่องของการงานหรือสิ่งต่างๆนะคะห้าเหรียญนะคะการเงินนะคะรายจ่ายเยอะหรือเรียกว่าช่วงนี้มีโอกาสเสียเงินก้อนนะคะนะบางคนค่าโน่นค่านี่ค่านั่นมารออยู่หน้าประตูเลยนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของสิ้นเดือนก็ได้นะคะเรียกว่ารายจ่ายเยอะแยะมากมายนะคะรู้สึกหนักๆนะคะกับคนวันพฤหัสช่วงนี้นะคะผู้หญิงที่สู้กับสิงโตนะคะแต่เราก็รอดอยู่แล้วนะคะยังไงก็ไหวนะคะ สี่ไม้เท้านะคะการงานนะคะ ใครรองานอยู่ช่วงนี้ก็มีโอกาสได้ ได้รับข่าวดีนะคะการเงินคำนวณบัญชีรายรับรายจ่ายตลอดเรียกว่าละเอียดรอบคอบนะคะในเรื่องของการเงินนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับบัญชีตัวเลขนะคะช่วงนี้นะคะเป็นคนที่ ละเอียดนะคะในเรื่องของการงานนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะระวังเกี่ยวข้องกับอาการปวดหลังนะคะช่วงนี้ปวดหลังปวดข้อมือนะคะอาการเหนื่อยๆนะคะอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขแปดห้าสี่เจ็ดนะคะแปดห้าสี่เจ็ด ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ สิบไม้เท้า แฮงแมนนะคะ ห้าดาบ เจ็ดริกนะคะช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะด้านของการงานนะคะ งานเยอะนะคะงานมากหรือใครที่ทำเกี่ยวข้องกับโกดังหรือว่า โรงงานใหญ่ๆบางคนเกี่ยวข้องกับก่อสร้างนะคะช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าภาระเยอะหรือมีโอกาสแบกของหนักยกของหนักได้ด้วยเหมือนกันนะคะด้านของการเงินรายจ่ายเยอะนะคะบางคนรับผิดชอบเยอะแยะมากมายนะคะในเรื่องของภาระหน้าที่สิ่งต่างๆนะคะที่เราต้องแบกที่เราต้องรับนะคะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกหนักนะคะแต่ถามว่ารอดไหมไหวไหมมันก็รอดนะคะไหวนะคะแต่อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะช่วงนี้นะคะเพราะคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะคะ นะอาจจะก็เรียกว่า เกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะบุตรหลานบริวารนะคะสิ่งต่างๆนะคะการเงินรายจ่ายเยอะนะคะมีโอกาสหยิบยืมการเงินบางคนอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้ได้ด้วยนะคะหรือมีโอกาสนำของเก็บของเก่าเข้าโรงจำนองจำนำได้ด้วยนะคะในเรื่องของการงานนะคะใครที่ทำงานประเภทเขาเรียกว่าลูกจ้างประจำช่วงนี้นะคะบางคนรู้สึกเหนื่อยๆกับงานรู้สึกเหนื่อยๆกับเพื่อนร่วมงานนะคะ นะมีโอกาส ออกงานมีโอกาสย้ายงานได้นะคะถ้าเราเขาเรียกว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรที่มัน รวดเร็วนะคะนะมองหาที่ใหม่ก่อนนะคะแล้วค่อยปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะแต่บางคนก็เรียกว่าอยากออกงานอยากย้ายงานอยากลาออกนะคะนะบางคนโดนกดดันนะคะจากเพื่อนร่วมงานจากเพื่อนร่วมทีมจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะก็เรียกว่าทำให้เรารู้สึก อยากปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านของ ช่วงนี้นะคะมักจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการได้ด้วยนะคะมีโอกาสเปลี่ยนเขาเรียกว่าบัตรประชาชนมีเหตุให้ สูญหายได้นะคะช่วงนี้นะคะเอกสารสิ่งต่างๆนะคะบางคนบัตรประชาชนหรือว่าต่อทะเบียนต่อประกันพวกนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนมีคู่นะคะช่วงนี้นะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานหรือว่าเขาเรียกว่าไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะหมายเลขบัตรประชาชนนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์ สอง ห้า หนึ่งนะคะศูนย์ สอง ห้า หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะสี่ถ้วย นะคะวันนี้คนวันเสาร์จะทำอะไรนะคะต้องเผื่อใจบ้างนะคะนะเขาเรียกว่าอย่าไปเร่งกับสิ่งต่างๆนะคะในสิ่งที่เราคาดหวังไว้วันนี้อาจจะไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะนะแต่ดวงของเรากำลังจะมีความโชคดีนะคะเดอะซันเขาเรียกว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะใครที่เซ็งๆเบื่อๆเหนื่อยๆนะคะดวงของเราก็เรียกว่าการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะนะจะมีสิ่งที่ดีๆนะคะเข้ามานะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภได้ด้วยนะคะนะใครรองานอยู่นะคะมีโอกาสได้งานนะคะหรือว่าช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าการงานนะคะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ สิบถ้วยนะคะเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันนะคะด้านของการเงินนะคะ ยังเอาตัวรอดได้อยู่บางคนอาจจะละเอียดรอบคอบไปหน่อยนะคะในเรื่องของการเงินช่วงนี้นะคะจะใช้จะจ่ายอะไรคำนวณแล้วคำนวณอีกนะคะแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะนะการใช้จ่ายที่ระมัดระวังนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะระวังเกี่ยวข้องกับ กระเพาะอาหารกรดไหลย้อนนะคะใครที่มีโรคประจำตัวนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับสายตานะคะสายตาพร่ามัวได้นะคะความรักนะคะของคนมีคู่ช่วงนี้นะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารคนโสดมีโอกาสพบรักพบคนถูกอกถูกใจนะคะ หรือใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะคะช่วงนี้ถึงขั้นมีโอกาสอยู่ด้วยกันเลยหรือว่าแต่งงานได้นะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะใครที่อยากมีบุตรหลานบริวารนะคะโชคลาภนะคะบ้านเลขที่นะคะจะให้โชคนะคะแต่ต้องอย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งตัวสุดท้ายไว้ด้วยนะคะ เขาเรียกว่า ไม่ได้ดั่งใจนะคะ อาจจะเฉียดได้ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขสี่เจ็ดเก้าศูนย์นะคะ สี่เจ็ดเก้าศูนย์นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ